สวัสดีครับ ผมกฤษดาแสงกล้าครับ ผมเป็นที่ปรึกษางานขายและเป็น Product Genius ของสยามนิสสันอุบลราชธานี D Auto Group ครับ เปิดตัวไปแล้วนะครับกับ Nissan Kicks เป็นตัวโมเดล ยี่สิบสอง เป็นโฉมล่าสุดโฉมปัจจุบันมีการไม่ได้ change โฉมปัจจุบันนี้ครับ ซึ่งก็เพิ่มเติมโมเดลขึ้นมาที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยเป็นโมเดลเราเรียกกันว่าเป็นโมเดลของ AUTECH ครับผม ในรุ่นของปี สองพันยี่สิบสอง นี้จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ รุ่นนั่นก็คือเป็นตัวเริ่มต้นคือรุ่น E นะครับ รุ่น E รุ่น V วี แอล แล้วก็เป็นรุ่น วี แอล ที่มาอัพเป็นชุดแต่งขึ้นมาเราเรียกกันว่า AUTECH นะครับ มาดูกันว่า Kicks ในโมเดลใหม่ สองพันยี่สิบสอง มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เรามาดูในชุดของ e-power กันนะครับ e-power ก็ยังคงใช้เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย เป็นตัวปั่นไฟส่งไปหา generator เพียงแต่ว่าในชุดถัดไปไม่ว่าจะเป็นตัว อินเวอร์เตอร์ตัวแบตเตอรี่ ตัวมอเตอร์มีการเปลี่ยนแปลงส่งผลให้รถประสิทธิภาพดีขึ้น แรงบิดแรงม้าดีขึ้น จากแรงม้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้าก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า แล้วแรงบิดจาก สองร้อยหกสิบ แรงบิด ก็จะเป็น สองร้อยแปดสิบ แรงบิด และในตัวแบตเตอรี่เองนะครับ ความจุแบตเตอรี่เยอะขึ้นจากจำนวนเซลล์ที่แต่ก่อนใช้อยู่ แปดสิบ เซลล์ก็จะเพิ่มเป็น เก้าสิบหก เซลล์ ซึ่งก็ส่งผลให้แบตเตอรี่มีความจุมากยิ่งขึ้นครับ จาก หนึ่งจุดห้าเจ็ด กิโลวัตต์ เป็น สองจุดศูนย์หก กิโลวัตต์ ประหยัดน้ำมันมากถึง ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตร ซึ่งก็ตอบโจทย์ในการใช้งานในปัจจุบันตรงนี้มากครับผม ในรุ่นของ AUTECH เองนะครับนำพื้นฐานมาจากรุ่น วี แอล ซึ่งเป็นรุ่นท็อปของ Nissan Kicks นะครับ มาใส่ชุดแต่งในชุดแต่งของ AUTECH ซึ่งตัวชุดแต่งของ AUTECH นี่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นโดยตรง มีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่น วี แอล ยังไงบ้าง มาดูที่กระจังหน้ากันนะครับ ตรงชายกันชนด้านล่างนี่ครับ จะเพิ่มเติมขึ้นมาเป็น front air dam จะเป็นสีเงินเพื่อจะตัดกับสีของตัวรถ ซึ่งเป็นตัวโชนที่เป็นตัวสีน้ำเงินรหัสสี อาร์ เอ เอ นะครับทำให้รถดูสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ พร้อมกับสัญลักษณ์ AUTECH ตรงด้านหน้าครับผม ไฟตัดหมอกเองตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกเป็นลายของ AUTECH โดยเฉพาะนะครับ เป็นสีดำจะมีตุ่มขึ้นมาเป็นสีบรอนซ์เงินทำให้รถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นครับผม กระจกมองข้างเป็นสีบรอนซ์เงินครับ สีบรอนซ์เงินเพื่อให้รองรับกับตัว front air dam ที่อยู่ด้านหน้าทำให้รถดูกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากยิ่งขึ้นครับ ล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กชุดเฉพาะของรุ่น AUTECH เท่านั้นนะครับ AUTECH ก็จะยังคงเป็นใช้ยางแม็กขอบ สิบเจ็ด อยู่ โดยใช้ยางตัวนี้ในโมเดล ยี่สิบสอง จะใช้ยาง Continental ซึ่งเป็นยางที่คุณภาพสูงทำให้รถนิ่มทำให้รถ เงียบมากยิ่งขึ้น ตรงนี้มาทดลองขับจะจะทำให้เราเราสัมผัสได้เลยว่ารถคันนี้นิ่มขึ้น นุ่มขึ้นขับดีขึ้นเป็นเพราะยางตัวนี้นะครับ เป็นแม็กขอบเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด แล้วก็ลายชุดแต่งที่เป็นก้างๆแฉกๆตัวนี้จะมีเฉพาะรุ่น AUTECH เท่านั้นนะครับ ระบบความปลอดภัยทางด้านกันชนด้านหน้าเตือนก่อนชนแล้วก็เบรกให้ตัวนี้จะมีให้ทุกรุ่น แล้วก็ถุงลมนิรภัยมีให้ทุกรุ่นนะครับ มาต่อในส่วนของด้านหลังกันครับ จะเห็นได้ว่าสปอยเลอร์ตัวนี้ในชุดของ AUTECH เองสปอยเลอร์ตัวนี้จะเป็นสีดำที่มากับตัวรถจะเป็นสีดำทำให้รถดูดุดูเด่นขึ้นนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี ทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยครับผม ตัว ชุดแต่งฝาท้ายตรงนี้จะมีจะมีให้ตั้งแต่รุ่น วี แอล จนมาถึงรุ่น AUTECH ชุดแต่งตัวนี้เราเรียกว่าเป็นชุดแต่งฝาท้ายนะครับ เพราะตัวนี้จะไม่มีไฟเป็นชุดแต่งเพื่อความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ ชายกันชนด้านหลังของ AUTECH ก็จะยังคงเป็นสีเงินเพื่อจะให้รองรับจากด้านหน้านะครับ แน่นอนว่าในตัวในรุ่นท็อปเองตรงกันชนด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นตัว blind spot ครับผมตัว blind spot warning ที่เก็บสัมภาระทางด้านหลัง ก็จะยังคงในรุ่นของโมเดล ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับผมก็จะมีพื้นที่เก็บที่กว้างขึ้นพร้อมกับที่บังตาเพื่อป้องกันสิ่งของ ป้องกันไม่เห็นของมีค่าที่อยู่ภายในตัวรถครับ มาดูในส่วนของภายในของ Nissan Kicks ในโมเดล ยี่สิบสอง กันนะครับโฉมนี้ที่เรามานั่งดูจะเป็นตัว AUTECH ครับผมตัว AUTECH เป็นลายแต่งที่เน้นสีน้ำเงิน เน้นความ blue นะครับ เพราะฉะนั้นไอตัวเบาะหนังแท้จะเป็นเบาะลายใหม่ครับผมเบาะใหม่ โดยรุ่นนี้จะเน้นสีน้ำเงินเบาะก็จะเป็นเบาะสีน้ำเงิน โดยที่จะมีคลิป ตะเข็บของเบาะจะเป็นสีฟ้าตะเข็บสีเบาะก็ทำให้รถดูกลมกลืนดูดูสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ ที่อยากจะนำเสนอจริงๆ จะเป็นส่วนของคอนโซลกลางนี่นะครับ จากคอนโซลกลางที่ดู โฉมที่แล้วจะดูต่ำกว่านี้นะครับโดยรุ่นนี้เรายกคอนโซลกลางขึ้นมาทำให้รถดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นเหมือนรถยุโรป ประกอบกับคอนโซลเกียร์นิสสันคิกเป็นรถที่ไม่มีเกียร์นะครับ แต่เพราะความเหมาะสมในการเรียกตัวนี้เราจะเรียกว่าคอนโซลเกียร์จากของเดิมที่เป็นก้านๆนะครับ ตัวนี้ได้นำดีไซน์จากนิสสันอาริยาที่ประเทศญี่ปุ่น รถนิสสันอาริยารถสุดฮอตรถสุดดังในตอนนี้ครับ ตรงนี้ทำให้รถดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นครับ ประกอบกับ ตัวพื้นที่ด้านล่างใต้พื้นใต้พื้นเกียร์นี้เป็นสี piano black piano black ทำให้รถดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นหรูหรามากยิ่งขึ้นครับ มาพร้อมกับโหมดการใช้งานที่ใช้งานง่ายในโมเดล ยี่สิบสอง นี้จะเป็นตัว normal mode Sport Mode และ Eco Mode ส่วนว่าในเรื่องการใช้งานยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทราบอีกทีหนึ่งรถคันนี้ใช้งานดีขึ้นขับดีขึ้นขับสนุกขึ้นแน่นอนครับ แต่สนุกยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ จุดเด่นของเราก็คือว่าเมื่อคุณต้องการใช้ อี วี คุณจะต้องได้ใช้ อี วี เป็นหนึ่งเดียวของรถไอในตระกูลไฮบริดที่มีระบบนี้ครับ เมื่อคุณต้องการใช้ อี วี คุณจะต้องได้ใช้ อี วี ก็หมายความว่าตัวนี้เรามีระบบ charger เราวางแผนแล้วว่าตรงนี้เราจะใช้โหมด อี วี ในระยะทางข้างหน้านี่ครับ ตอนนี้จะใช้แล้วเรากดปุ่ม charger ได้เลยของเรามีโหมด charger ให้เป็นหนึ่งเดียวของไฮบริดครับผม ส่วนที่เหลือส่วนคอนโซลด้านหน้าคอนโซลด้านข้าง ในโมเดลนี้ทำสวยขึ้นดีขึ้นมาก ๆ ตรงที่บุนวมบุความบุ บุหนังทำให้รถดูพรีเมียมดู หรูหราสง่างามมากยิ่งขึ้นครับ ตัวพวงมาลัยเองในลายของ AUTECH นี่ก็จะเป็นพวงมาลัยหนังแท้ โดยที่มีหนังแท้เป็นสีน้ำเงินเป็น AUTECH เข้ามาให้ มีตะเข็บเดินด้ายสีน้ำเงิน เพื่อความหรูหราสง่างามมากยิ่งขึ้นครับ ที่สำคัญตัวหน้าจอนะครับตอบโจทย์การใช้งานมาก ๆ ยิ่งขึ้นครับ ในส่วนหน้าจอในส่วนเครื่องเสียง Apple CarPlay Android Auto รุ่นนี้มีให้แล้วกระจกมองหลังที่เป็น Rear View Mirror รุ่นนี้ก็ยังคงมีให้อยู่ ในเรื่องสเปคว่าเป็นยังไงเดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ท่านให้ให้ให้รับทราบกันอีกทีหนึ่งครับ ในการเปลี่ยนชุดตัว e-power ชุดใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว generator ไม่ว่าจะเป็นตัว อินเวอร์เตอร์ตัวมอเตอร์ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับทำให้ห้องโดยสารกว้างขึ้นนะครับ เพราะว่าพื้นที่จะหายไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์จากของเดิมนะครับ พื้นที่จะโล่งขึ้นหายไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็น้ำหนักจะหายไปอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้คือทำให้พื้นที่โล่งขึ้นใช้งานง่ายยิ่งขึ้นครับ เมื่อพื้นที่โล่งขึ้นไม่ได้หมายความว่าประสิทธิภาพจะลดลงด้วยจะลดลงตามไปด้วยนะครับ ระบบการทำงานเองจะดีขึ้น แรงม้าจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้า เพิ่มไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า ตรงนี้เยอะขึ้นครับ แรงบิดจาก สองร้อยหกสิบ แรงบิด เพิ่มมาถึง สองร้อยแปดสิบ แรงบิดครับผม แล้วก็แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เองจาก หนึ่งจุดห้าเจ็ด กิโลวัตต์ จะเป็น สองจุดศูนย์หก กิโลวัตต์ เพราะฉะนั้นจะทำให้รถอัตราเร่งดีขึ้น recharge ไฟเข้าเก็บในแบตเตอรี่มากยิ่งขึ้น ทำให้เครื่องยนต์ทำงานน้อยลง ตรงนี้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตร ตรงนี้ตอบโจทย์ ตอบโจทย์กว่าเดิม ตอบโจทย์กว่าเดิม ขับสนุก ขับสนุกมากกว่าเดิมครับผม ในเรื่องการตอบโจทย์การขับสนุกการอะไร มันอยู่ที่โหมดในการขับเคลื่อนด้วย ตรงด้านหน้านะครับ เราจะมีตัวเป็นกล้องอินฟราเรดเพื่อจะจับเส้นขาวกับเส้นเหลืองด้านหน้า เราเรียกระบบนี้ว่า Blind Spot Warning Blind Spot Warning ก็คือป้องกันการเปลี่ยนเลนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจครับ ตรงนี้นอกจากตัวนี้จะเตือนจะเตือนและ จะเตือนแล้วลักษณะการเตือนทุกวันนี้จะไม่ใช่เสียงเหมือนเดิมแล้วจะเป็นการเตือนแบบสั่นครับผมเป็นการสั่นเวลาเราข้ามเลนพวงมาลัยจะสั่นตรงนี้ก็คือจะทำให้เรารับรู้ได้ขึ้นว่าป้องกันการข้ามเลนได้นะตรงนี้ปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนั้นเองระบบที่เพิ่มเติมขึ้นมาเราเรียกกันว่า เอช บี เอ High Beam Assist ตรงนี้คือระบบจะเปิดไฟสูงหรือไฟต่ำอัตโนมัติ ตรงนี้ก็คือจะเพิ่มเติมเข้ามาในโมเดลรุ่นใหม่แล้วครับครับผมและนี่คือสเปคของ Nissan Kicks e-Power นะครับ เอ็ม วาย ยี่สิบสอง ที่ผมกล่าวจบไปเมื่อสักครู่นี้จะเป็นรุ่นของ วี แอล เป็นรุ่นของ AUTECH ซึ่งเป็นลายแต่งลายแต่งชุดแต่งของ AUTECH นะครับแล้วก็ที่อยู่ข้างๆผมที่เป็นสีแดงสวยงามครั้งนี้จะเป็นรุ่น V ครับผมรุ่น V จะถือเป็นรุ่นรองท็อปและจะไม่ใช่รุ่นท็อปเหมือนเดิมครับผมมี AUTECH เป็นรุ่นท็อปมากยิ่งขึ้นครับส่วนในเรื่องของสเปครถว่ารถคันนี้มีระบบที่โดดเด่นอะไรบ้าง หน้าจอใช้งานยังไงเป็นตัว Apple CarPlay พร้อม Android Auto ระบบ โหมดในการขับขี่ Normal Mode เป็น Sport Mode เป็น Eco Mode ตรงนี้มีประโยชน์ในการใช้งานยังไงดียังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทราบกันอีกทีหนึ่งครับ ส่วนในเรื่องของราคาติดตามได้ที่เพจของนิสสันมอเตอร์ได้เลยครับ ตอนนี้น่าจะเปิดตัวราคากันแล้วครับผมสำหรับวันนี้ผมกฤษดาแสงกล้า Product Genius ของสยามนิสสันอุบลราชธานีดีกรุ๊ปขอจบการรีวิวรถนิสสันคิก เอ็ม วาย ยี่สิบสอง สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ